ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาดักกระต่ายครับผม นี่ครับซิ่งครับผม เศร้าเห็น ยางมาเห็นขี่อยู่นี่ครับผม นี่ครับ ขี่เข้ามานั่งนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดักกันเลยครับผมมันจะคำครับผม เห็นห้อยเข้ามานี่เนาะครับ ครับเดี๋ยวผม ดักก่อนครับผม นี่ครับ ห้อยของเขาครับ ผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้มา ยามกลับครับ ยามซิ่งครับผมห่างซิ่งกระต่ายไว้ หมู่บ้านครับตี เห็นห้อยลงกินครับ บ่โดน ห่างไปนี่ครับ ห้อยลงกินเยอะหันครับ นี่ก็ติ เป็น เวลาตีหาครับผมตีหากลัวๆใกล้จะแกงแล้วไป หลังแรกพอโดนหลังที่สอง โอ้ โอ้โอ้ หลัง ส่วนนั้นลั่นครับผม ส่วนนี้ว่าลั่น โอ้ติดติดแล้วครับ ติดเลยพี่น้อง นี่ครับติดแล้วขออนุญาตเบอร์ด้วยครับเบอร์ภาพไปครับ ติด ติดแล้ว หลังนี้ว่าลัน นี่ครับ เป็นลงกินนี่นะครับห้อยลงกิน อาจจะติดช่วง เดือกอยู่เดี๋ยวครับ ผมขึ้นมาได้มายามนะครับ ว่าก็จะติดเดือกอยู่ดอก ว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับ นี่ครับ ขี่เขาหมู่บ้านที่ลงกินนี่นี่เนาะ ไปติดอยู่ไกลครับผม ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ